โดยปกติแล้วเวลาที่เราจะคิดไอเดียเจ๋งๆ หรือโปรเจกต์อะไรสักอย่าง มันไม่ได้ออกมาจากการนั่งจ้องคอมนานๆค่ะ แต่มันมักจะมาตอนที่เราได้ปลดปล่อยความคิดให้ลื่นไหลไปบนพื้นที่ที่มันกว้างมากพอ แต่อุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดที่ทำให้เราไปไม่ถึงไหนก็คือความซ้ำซากจำเจของพื้นที่เดิมๆ ลองนึกดูนะคะว่าถ้าคุณมีไอเดียสุดปังในหัว แต่ต้องมาเขียนลงบนกระดานเก่าๆ ที่ทั้งมีคราบหมึกดำเปื้อน ลบยังไงก็ลบไม่ออก ความคิดสร้างสรรค์มันก็มักจะสะดุดจริงไหมคะ ได้เวลาเปลี่ยนออฟฟิศที่น่าเบื่อให้กลายเป็นพื้นที่ปล่อยของสุดปัง ด้วย Glass Whiteboard จาก Glass is Good ค่ะ เราเปลี่ยนผนังทึบให้กลายเป็น canvas ขนาดใหญ่ที่ไม่มีขีดจำกัด กระจกนิรภัยคุณภาพสูงที่ออกแบบมาเพื่อความโปร่งสบายตา เสริมลุคให้ออฟฟิศดูพรีเมียมมากขึ้นทันที สามารถเลือกสีให้เหมาะกับสีไอได้ เพราะการทำงานที่ชาญฉลาดหรือ Smart Work ต้องเริ่มจาก Smart Space ค่ะ เขียนลื่น ลบง่าย ไร้รอยหลอน No Ghosting 100%ค่ะ ระดมสมองหนักแค่ไหน พื้นที่ตรงหน้าคุณก็พร้อมจะเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ นี่แหละค่ะคือเครื่องมือที่สถาปนิกและองค์กรยุคใหม่เลือกใช้กัน และด้วยประสบการณ์กว่า 10 ปี เราไม่ได้แค่ติดตั้งกระจกแต่เราคือผู้ส่งมอบ Solution ที่ช่วยให้ทีมของคุณทำงานได้อย่างสนุกมากขึ้น มาเปลี่ยนผนังห้องให้เป็น Signature Space ของคุณกันเถอะค่ะ หากคุณกำลังมองหากระจกไวท์บอร์ดคุณภาพดีๆ สามารถปรึกษาเราได้เลยนะคะที่ Glass is Good ค่ะ